ว่ามันยังไม่ประกอบพร้อม ทีนี้พอ เราโตขึ้นมาเนี่ย เป็น หนุ่มเป็นสาวหรือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้ตัวผู้รู้ตัวนั้นมันก็ยังอยู่ แต่ว่า มันถูกอุปทาน ปิดไปซะแล้ว มันถูกอุปทานปิดไปซะแล้วทีนี้ มันก็เลยใช้ไม่ได้ มีเดียงสาจริงมีความรับผิดชอบจริงเป็นผู้ใหญ่จริงแต่ว่าใช้ตัวเก่านะตัวผู้รู้ตัวนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาเราทำสมาธิเนี่ย เราต้องการจะไปเจอตัวผู้นั้นแหละ เราก็พยายามที่จะลบอุปทานเนี่ย ให้มันเยอะๆเราทำทีไรเราก็ลบอุปทานไปเรื่อยสมาธิเนี่ย เมื่อทำทุกครั้งเนี่ยมันจะเรียกว่า ค่อยๆทำลายอุปทานเนี่ยออกไป เมื่อทำลายอุปทานออกไปมากเท่าไรเนี่ยมันก็จะไปเจอตัวผู้รู้ผู้นี้แหละ ถ้าหากไปเจอตัวผู้รู้ แล้วก็เรามีสติปัญญาเหมือนอย่าง เราเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้เราก็ใช้ได้เท่ากันกับว่า เราได้แก้วสารพัดนึกอะไรอย่างนั้นอย่างที่เขาว่ากัน เพราะฉะนั้น ในตรงนี้ก็ให้ข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดี
ฉะนั้นพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร จึงเปิดสอนสมาธิทั้งไทยและต่างประเทศ มีสาขากว่า 95 สาขา ทั่วไทยทุกภาคนะคะ และในต่างประเทศอีก 7 สาขา ทั้งประเทศแคนาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา นักศึกษาไทยและต่างประเทศจะต้องไปสอบภาคปฏิบัติเดินธุดงค์ จึงจะจบหลักสูตรและได้รับประกาศนียบัตรอย่างภาคภูมิใจ ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้ชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตคือการดำรงอยู่อย่างไม่ประมาท จะมีชีวิตอยู่อย่างผู้รู้คุณค่าของชีวิต หลักสูตรครูสมาธิให้สิ่งที่ดีแก่ชีวิตเกินกว่าที่จะบรรยาย หากท่านใดต้องการจะมาศึกษาหลักสูตรครูสมาธิ เรียนเพื่อเป็นครูสอนตัวเอง ก็สามารถสมัครได้นะคะที่สาขามีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ www.samadhi.com ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะร่างกายของเรานั้นนะคะต้องการอาหารฉันใดค่ะใจของเราก็เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องการอาหารชั้นนั้นเช่นเดียวกันค่ะและเมื่อใจเราต้องการอาหารนะคะแน่นอนค่ะการทำสมาธินะคะก็สามารถที่จะเป็นอาหารทางใจได้นะคะเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นนะคะเราสามารถที่จะระงับทุกข์ได้นะคะโดยการทำสมาธินั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรนะคะท่านได้เมตตาท่านบอกว่านะคะท่านได้กล่าวว่าการทำสมาธิเพียงวันละแค่5นาทีนะคะเช้ากลางวันเย็น3เวลาเราก็จะได้สมาธิวันหนึ่ง15นาทีแล้วล่ะค่ะและวันนี้นะคะรายการของเราหมดลงแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมได้ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ